สวัสดีค่ะ ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ท่านผู้บริหารพรรค สมาชิกพรรคเพื่อไทย และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าพรรคแล้วก็ผู้บริหารพรรคที่ได้แต่งตั้งให้ดิฉันมาเป็นที่ปรึกษาพรรค ทางด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม Inclusion and Innovation ค่ะ เป็นหน้าที่ที่จะต้องเชื่อมต่อ ระหว่างรุ่นสู่รุ่น ความเข้าใจในแต่ละรุ่น ให้มีความเข้าใจกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิด วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม การมีส่วนร่วมมีความสำคัญมากค่ะ มนุษย์ทุกคนที่อยู่ร่วมกันจะต้องมีความเข้าใจพื้นฐานทางความคิดของกันและกัน เราต้องพยายามเข้าใจรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นเดียวกับเรา หรือรุ่นที่เราเรียกว่า Baby Boomer หรือรุ่นของดิฉันเอง จนไปถึงรุ่นลูกของดิฉันค่ะ ความเข้าใจอันนี้จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้ด้วยความเข้าใจ ดิฉันเห็นว่าพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของประชาชน จะต้องเป็นตัวแทนของคนทุกรุ่นทุกวัยด้วย ทุกวันนี้เทคโนโลยีผ่านเร็วมากค่ะ มีนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมามากมาย ระหว่างที่เรากำลังพูดกันอยู่ในห้องนี้ ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี้ นักวิทยาศาสตร์จากทั่วทุกมุมโลกกำลังคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมโลก ประโยชน์ต่อมนุษย์โลกทุกคน แต่ดิฉัน มองเห็นว่าคนไทยยังรู้สึกว่าพลาดขบวนการพัฒนาเหล่านั้น ดิฉันมีความคิดว่าเด็กรุ่นใหม่ยังรู้สึกว่าตัวเองยังพลาดโอกาส ขบวนเทคโนโลยีใหม่ๆที่ก้าวเข้ามา รู้สึกว่าเทคโนโลยีก็ยังก้าวผ่านไปเรื่อยๆ แต่ตัวของพวกเขายังไม่มีโอกาสไขว่คว้าเทคโนโลยีเหล่านั้นไว้ในมือได้สักที ดิฉันคิดว่าตัวดิฉันเองค่อนข้างโชคดีค่ะ เพราะเป็นลูกที่มีความใกล้ชิดกับคุณพ่อ เพราะว่าช่วงเวลาที่ดิฉันเกิดเป็นช่วงเวลาที่คุณพ่อ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว แล้วก็มีเวลาให้ดิฉันค่อนข้างมากกว่าพี่ๆ เมื่อท่านได้ไปอยู่ที่ต่างประเทศ ดิฉันก็มีเวลาไปหาท่านบ่อยค่ะ บ่อยทุกเดือนหรือแทบจะเดือนเว้นเดือนก็ว่าได้ ตอนนั้นก็ยังไม่มีครอบครัวก็ได้ไปหาบ่อย ไปทุกครั้งก็ได้ไปนั่งคุยกับท่าน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับท่าน อย่างที่ทุกๆท่านณที่นี้อาจจะได้รู้อยู่แล้วว่า คุณพ่อเป็นคนที่สนใจในเรื่องของเทคโนโลยีอย่างมากนะคะ พอไปดิฉันก็ได้รับรู้ค่ะ ความรู้สึกของคุณพ่อที่เป็นรุ่น Baby Boomer แต่ท่านด้วยความที่สนใจเทคโนโลยีต่างๆ ท่านก็จะอัปเดตความรู้ใหม่ๆให้ดิฉันเสมอ หรือไม่บางทีก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ต่างชาติเข้ามาคุยงาน เข้ามาคุยเรื่องธุรกิจ แล้วก็พูดถึงเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไปมาก ดิฉันมีความรู้สึกจริงๆว่าเสียดายที่ พี่น้องคนไทยยังไม่ได้มีโอกาสที่จะไขว่คว้าเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆเหล่านั้น ดิฉันก็บอกกับตัวเองค่ะว่าความรู้ที่ดิฉันมีมาหรือโอกาส ในการไปพบเจอนักวิทยาศาสตร์ต่างชาติมากมาย อยากให้ตัวเองเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในพรรคเพื่อไทย เพื่อที่จะได้ผลักดันให้คนรุ่นใหม่ได้มีโอกาส ได้มีความหวัง แล้วก็ได้ทำฝันของเขาให้เป็นจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ มากไปกว่านั้น ดิฉันเองได้สัมผัสการเมืองมาตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ตอนนั้นจำได้ว่าคุณพ่อเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ เป็นเด็กๆก็ยังไม่มีอะไรมาก หลังจากเลิกเรียนก็ไปรอท่านที่กระทรวง ก็จะเห็นว่ามีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เข้ามาคุยมากมาย พอ 9 ขวบ คุณพ่อได้ไปเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรม ตอนนั้นคุณพ่อก็พาดิฉันออกไปพบปะประชาชนกับท่านด้วย แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ได้มีเวลากับท่านไปดูคอนเสิร์ตกับท่าน ผ่านมาอีก 2-3 ปีจำได้ว่าอายุ 12 คุณพ่อได้ตั้งพรรคไทยรักไทยขึ้น อันนี้เป็นชื่อที่ อยู่ในใจเสมอตอนที่ คิดจะมาซ้อมพูดกับทุกคน อันนี้ขอยอมรับเลยว่าจะพูดว่าพรรคเพื่อไทยบางทีจะไม่พูดว่าไทยรักไทย เพราะว่ามันอยู่ตั้งแต่อายุ 12 นะคะ ก็มีความรู้สึกผูกพันกับชื่อนี้ ท่านพาดิฉันออกไป หาเสียงตามพื้นที่ต่างๆ ภาคเหนือ ภาคอีสานไปมาหมด จำได้ว่าไปจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่อำเภอบางกระทุ่ม ไปเห็นประชาชนพี่น้องทำกล้วยตาก แล้วก็เอาเปลือกของกล้วยตากไปราดน้ำยา EM แล้วก็ทำหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ตอนนั้นก็เป็น ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ทำให้เด็กวัย 12 รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ตอนนั้น ต่อมาคุณพ่อ ปี 2003 ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมเอเปกขึ้น ดิฉันก็เห็นคุณพ่อเตรียมงาน ตอนนั้นยังไม่ทราบเลยว่าประชุมเอเปกคืออะไรยังไง คุณพ่อก็เล่าให้ฟัง แล้วก็เสาร์อาทิตย์คุณพ่อก็ไปดูงานประชุมตลอด ปีต่อมาค่ะ ได้มีโอกาสอันดีเลย คือได้ตามคุณพ่อไปประชุมเอเปกเหมือนกันนี่แหละ ที่ประเทศชิลี เป็น flight ที่ยาวนานที่สุด flight หนึ่งของดิฉันคือ 24 ชั่วโมงค่ะ ไปถึง มีโอกาสที่ดีมาก เป็นความภูมิใจหนึ่งของชีวิต ที่ทุกวันนี้ยังภูมิใจอยู่ คือได้จับมือ shake hand กับท่านผู้นำที่มาประชุมเอเปกตอนนั้นทุกท่าน แต่ว่าเสียดายค่ะ เพราะว่าเทคโนโลยีของมือถือเราไม่ดีเหมือนสมัยนี้ วันนี้เลยอดเอารูปมาอวดกันเลยนะคะ ก็ไม่มีรูป เป็นสิ่งที่ภูมิใจ แต่ก็เสียดายเล็กน้อยค่ะ ตลอดเวลาที่ดิฉันทำติดตามคุณพ่อ แล้วก็ได้พูดคุยกับท่าน ได้ใช้เวลากับท่าน ดิฉันสงสัยจริงๆว่า ทำไมท่านถึงทุ่มเทการทำงาน แล้วก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย หรือว่าท้อแท้บ้างหรอ จนวันนี้ดิฉันเข้าใจแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาท่านไปพบประชาชน แบ่งเบาความทุกข์ของประชาชน นั่นแหละคือพลังใจที่แท้จริงของท่าน เวลาที่ท่านได้ช่วยคนที่ ไม่มีโอกาสให้มีโอกาสเพิ่มขึ้นในชีวิตให้ชีวิตเขาดีกว่าที่เป็นอยู่ นั่นเองคือพลังใจของคุณพ่อค่ะ ถึงแม้ดิฉันเองจะจบคณะรัฐศาสตร์จุฬานะคะ ตอนปริญญาตรีดิฉันก็ได้เลือกที่จะไปเรียนต่อปริญญาโทในสาขาของการบริหารโรงแรมเพราะว่าวางแผนไว้ว่าจะทำธุรกิจต่อจากที่บ้าน เพราะดิฉันจริงๆแล้วไม่เคยคิด และทุกวันนี้ก็ยังไม่คิดที่จะเป็นนักการเมืองค่ะ เพียงแต่ว่าดิฉันอยากให้คนรุ่นใหม่ มีโอกาสเขาควรจะได้รับโอกาสเพราะทุกวันนี้ภายใต้วิกฤตการเมืองแบบนี้ทำให้เขามองไม่เห็นว่าอนาคตจะไปทางไหนมันมีอะไรรอเขาอยู่ในฟิวเจอร์บ้างมันก็ค่อนข้างยากมากๆสำหรับพวกเขาค่ะ ดิฉันคิดว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะมีโอกาสได้เป็นพรรคการเมืองหลักแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาแก้วิกฤตต่างๆของประเทศไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการเมืองวิกฤตสังคมและที่สำคัญวิกฤตทางโอกาสของคนรุ่นใหม่ ดิฉันจึงตอบรับเป็นที่ปรึกษาของพรรคเพื่อไทย ในด้านของการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมค่ะ ดิฉันตั้งใจนะคะอยากจะใช้ประสบการณ์ที่มีตัวเองเป็นคนใน Gen Y ซึ่งก็จะใกล้ชิดกับคน Gen Z แล้วก็เพิ่งมีลูกที่อยู่ใน Gen Alpha และที่สำคัญดิฉันก็ยัง connect กับคุณพ่อที่เป็น Baby Boomer แบบทันสมัย ก็ดิฉันคิดว่าดิฉันอยากใช้ประสบการณ์ตรงนี้ที่มีมา อยากจะเข้ามาร่วมกับพรรคเพื่อไทยเพื่อพัฒนาโอกาสให้เด็กๆให้คนรุ่นใหม่ได้มีความหวังมีความฝันแล้วก็ทำความฝันของเขาให้เป็นจริงขึ้นมาค่ะ หากถามดิฉันนะคะว่าแล้วอะไรล่ะที่จะเป็นสิ่งที่อยากจะปฏิรูป ก่อนอื่นเลยคือดิฉันคิดว่ามันมี3เรื่องหลักๆค่ะเรื่องแรกเลยเราจะต้องปฏิรูปการศึกษา การศึกษาอย่างสมมุติเศรษฐกิจของประเทศไทยเราอะค่ะถึงจะดีกว่าหลายๆประเทศแต่ถ้าพูดถึงการศึกษาแล้วการบริหารจัดการของเรายังด้อยกว่าประเทศอื่นมากเพราะการเข้าถึงเทคโนโลยีของเรายังน้อยมากๆค่ะอันนี้คือประการแรกที่เราต้องเริ่มทำเลย ส่วนประการที่2คือการปฏิรูปเทคโนโลยี เราจะต้องมีการเข้าถึงเทคโนโลยีได้มากกว่านี้เราเห็นกันแล้วค่ะว่าสมัยนี้การเขียนโปรแกรมสำคัญมากเราจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด เคยคุยกับคุณพ่อท่านบอกเลยว่าเด็กภายใน10ขวบจะต้องเรียนรู้การเขียนโปรแกรมได้แล้วเริ่มได้แล้วที่ต้องเรียนรู้การเขียนโปรแกรมดิฉันก็ถามคุณพ่อทันทีว่าอ้าวแล้วลูกล่ะ เลย10ขวบมาไกลมากแล้วพ่อบอกว่าไม่มีอะไรที่จะช้าเกินไปเราสามารถเริ่มกันได้เพราะมันเป็นสิ่งจำเป็นต่อชีวิตเราอย่างมากค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญของเราเทคโนโลยีต่างๆเราจะต้องรู้ว่า เทคโนโลยีเนี่ยคนไทยยังเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตเลยในชุมชนต่างๆก็ยังไม่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มากพอ เหตุการณ์โควิดที่ผ่านมา เราจะรู้ได้ว่าหลายๆท่านอาจจะมีลูกเล็กมีใครที่ learn from home กันเราเห็นแล้วว่ามันไม่ work เพราะว่าการ learn from home เรายังไม่มีทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่สมบูรณ์แบบ อีกอย่างคือผู้เรียนและผู้สอนเองก็ไม่ได้มี material เพียงพอที่จะนำการเรียนการสอนให้ประสบความสำเร็จได้ดี รัฐจะต้องให้ประชาชนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมากกว่านี้จะต้องลงทุนในเรื่องของเทคโนโลยีมากกว่านี้ค่ะ สุดท้ายเลย 3 ประการที่ 3 ก็คือเราจะต้องส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์อย่างจริงจังเหมือนเกาหลีเหมือนบราซิลเหมือนที่ญี่ปุ่นค่ะที่เขาส่งเสริม เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไม่ว่าจะเป็นทางวัฒนธรรมตั้งแต่ดั้งเดิมมาหรือวัฒนธรรมประยุกต์ ซอฟต์พาวเวอร์นั้น มีอะไรบ้างอย่างเช่นการที่เราสิ่งสำคัญของการซอฟต์พาวเวอร์ที่เราจะต้องสนับสนุนเลยคือเสรีภาพทางความคิด เพราะฉะนั้น นะคะผู้นำของประเทศ จะต้องมีหัวใจประชาธิปไตยอย่างแท้จริงค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์ในอีกด้านหนึ่งของเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็ต้องมีเรื่องทั้งการกีฬาการออกแบบการ เขียนโปรแกรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเกมโปรแกรมบล็อกเชนบิตคอยน์อะไรก็ตามสิ่งเหล่านี้เราต้องส่งเสริมให้เขาใช้ศักยภาพของเขาให้เต็มที่ นอกจากนั้นนะคะเรายังจะต้อง สร้าง mindset ให้คนรุ่นใหม่รู้ว่าโลกทั้งใบคือโอกาสของเขาค่ะ แล้วนี่ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆค่ะที่ฉันอยากจะ ฝากบอกกับท่านผู้บริหารพรรคเพื่อไทยท่านสมาชิกแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะคะ ว่าถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องก้าวไปข้างหน้าเพราะเทคโนโลยีก้าวเร็วกว่าเรามากแล้วเรายังมีศักยภาพมีคนรุ่นใหม่อีกเยอะที่เขายังไม่ได้แสดงศักยภาพของเขาอย่างเต็มที่ เรามาช่วยผลักดันให้โอกาสเขากันเถอะ ทุกวันนี้เราต้องให้โอกาสเขาเพราะเขาเป็นอนาคตของเราและเราต้องการให้ประเทศของเราเจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ ดิฉันขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทย และดิฉันคิดว่าแนวคิดเหล่านี้ จะ พัฒนาให้พรรคเพื่อไทย กลายเป็นพรรคของประชาชนอย่างแท้จริง เป็นพรรคของประชาชนทุกรุ่น ทุกวัย ทุกฐานะทางสังคม และทุกภาคส่วน ไม่ว่าคนไทยจะคิดต่างกันอย่างไร เราทุกคนล้วนเป็นคนไทยด้วยกัน และอยากเห็นประเทศของเราเจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้ง ที่ ให้การสนับสนุนดิฉัน ดิฉันจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ในฐานะที่ปรึกษา ถึงแม้จะไม่ใช่นักการเมือง แต่ก็ขอมุ่งมั่นตั้งใจทำงานด้วยใจจริง ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ในฐานะลูกของคุณพ่อ ที่ ในฐานะลูกของคุณพ่อที่ไม่เคยลืมบุญคุณแผ่นดินไทย ไม่เคยลืมพี่น้องคนไทย ที่ไม่เคยลืมท่าน และท่านก็ปรารถนาอย่างมากค่ะ ที่จะได้กลับมากราบแผ่นดินไทยอีกครั้ง กลับมากราบผู้มีพระคุณ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ